ลาลาซุปตาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บหมักท่านน้ำกันเด้อพี่น้อง บ้านสวนนะคะ บ้านสวนเพื่อนหน่อยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทางโลกโซเชียลเด้อ
เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บหมักกะท่านน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าดอยู่เบื้องนอกก็มีหอมหมักกะท่านพี่น้องป๊าด
อุ้ยนี่ เต็มเลยจ้ะ
ว้าวว้าว อร่อยนี่
แม่น
กู้กู้ หมักกะท่านมันสิมานี่นี่ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากเด้อพี่น้องเด้อในเมืองเท็กซัสถ้ามาคันขายเขาจะก็ขายถุงหนึ่งเป็น2-3
นะ
ดอลอยู่เด้
แม่นเธอฉันเห็นถุงหน่อยๆ
แม่นถุงละ2 ดอล3 ดอลอยู่เด้
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเบิ่งลูกใหญ่ทั้งนั้น
มันก็ นะคะ jujube ค่ะพี่น้องค่ะ
ฉันเห็นอยู่
หรือว่าหมากกระทันบ้านเฮาเด้อพุทราจีนเนาะพุทราจีนหวานเอาไปเฮ็ด
เอา
น้ำซ่าตากแห้งแล้วก็ไปเฮ็ดน้ำซ่าหรือว่าสิไปต้มใส่กับอันนั้นน่ะอันยังก็กระเจี๊ยบเนาะ
จ้ะ
สมๆหวานๆเป็นยาเด้พี่น้อง
แม่นจ้ะ
มันเป็นยาสมุนไพร
อืม
กินแล้วนะคะ ดีต่อสุขภาพหรือร่างกายนะคะ
มันก็บ่ได้มาทุกปีนะจ๊ะเนาะ
โอ้ยบ่ได้มาหลายปี <laughs> 2 ปี 3 ปีดีได้เนี่ย
แม่น
จนลงทาง <laughs> จนลงทางมาเด้อน้องพา น้องโรสมานะคะ
เออ
มาเก็บกับพี่นานะคะ
พารถหนึ่ง
พี่นากินเผื่อเด้อ ลาลาพากินนะคะ ลาลาพากินนะเห็น ลาลานะคะ เมืองเท็กซัสนะคะ
เดี๋ยวเด้อ
นาเดียเท็กซัสนะคะ มาเยี่ยมบ้าน Mommy Noi มี สวน